M A Kids Play แม่กิจกรรมนี้ทำอะไรดีอ่ะกักตัวอยู่บ้านน่าเบื่อจังเลย
ทำสายไหมกันไหมคะ
โอเค จะทำแบบยังไงอ่ะไม่มีน้ำตาลอ่ะ
ก็ทำกับลูกอมไง แม่เคยเห็นเขาทำกับลูกอม
ทำ
มันทำได้
ทำได้ด้วยเหรอ
ต้องลองต้องลอง
โอเคเราไปตามกันเลย ไปทำกันเลยยูฮู
เรามาทำสายไหมกันดีกว่านะคะ แม่เจี๊ยบได้สั่งเครื่องทำสายไหมมานะคะ วันก่อน แบบนี้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างคะน้องมะนาว
ตะเกียบ
ตะเกียบไม้ไผ่แล้วก็อะไรอีกคะ
ลูกอมค่ะ
ลูกอมนะคะ จะเด็กๆชอบรสชาติแบบไหนนะคะ ก็มาทำได้นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้อง
เปิด
เปิดสวิตช์นะคะ วอร์มเครื่องกันก่อนนะคะ ให้ร้อน
อย่าเอามือไปจับนะคะ
ประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือพอง
ประมาณห้านาทีเราวอร์มเครื่องกันก่อนนะคะ ให้เครื่องร้อนก่อน ตอนนี้นะคะ เครื่องก็ร้อนแล้วนะคะ เราก็จะ
ปิด
ปิดเครื่องนะคะ
ปิดแล้ว ให้มันหยุดนะคะ
ให้มันหยุดหมุนนะคะ
หมุนแรงมากเลย เดี๋ยวเราจะใส่
เครื่องหยุดหมุนแล้วนะคะ เราก็ใส่ลูกอมลงไปนะคะ
สามเม็ดกี่เม็ดก็ได้นะคะ
ใส่เลยค่ะ วันนี้น้องมะนาวใช้ลูกอมกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ
เพราะว่าน้องมาชอบกิน
น้องมะนาวชอบ
สตรอเบอรี่
ใส่ไปกี่เม็ดสามเม็ดนะคะ
ใส่กี่เม็ดก็ได้แล้วแต่
ใส่
อุ้ยแม่มันทำไม่ได้อ่ะ
ยัดเข้าไปในช่อง มันจะได้ไม่กระเด็น
เปิดแล้วนะคะ
เปิดเครื่องต่อไป
<laughs>
เอา เอาเร็ว เอาไม้ไป ดูนะคะว่าสายไหมของเราจะรอดหรือร่วง
อุ้ยได้กลิ่นหอม ได้กลิ่นหอม
กลิ่นก็กำลังมานะคะ
อุ้ยอุ้ยได้กลิ่นหอมกรีอุ้ยตรงนี้ นี่
ตอนนี้สายไหมเริ่มมาแล้วนะคะ
แต่มันมานิด
เรามาดูกันนะคะว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคะ สายไหม เอาหมุนค่ะหมุนค่ะน้องมะนาวหมุนเร็วช่วยแม่หมุนหน่อยเร็วๆ
โห อะไร
มาแล้วนะคะ สายไหมของเรา
เมื่อกี้พลาดนะคะ
เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
โอ้
เอาหมุนหมุนไม่ต้องกวาดหมุนไปเลย
โห เฮ้ย โอ้ my god จ้า
โอ้มันติดแล้วมะนาว โอ้โห
เดี๋ยวน้องมะ ขอเอาไม้เขียวนะคะ
เอาใหม่นะคะ ผิดพลาดทางเทคนิคเมื่อกี้
เมื่อกี้ผิดพลาด ผิดพลาดอีกแล้ว เอาสองเม็ดพอ
ตักไปใส่ก่อนค่ะ ไปใส่ทีละสองเม็ดเอาอีกอีก
เอาสองเม็ด
ตักอีก สองเม็ด ใส่สี่เม็ดเลยนะคะ รอบนี้
เดี๋ยวขอกินก่อน
โอ้ทำท่าจะวิ่งอีกน้องมะนาว ดูกันว่าจะได้หรือเปล่า
เฮ้ยมันมาขอบขอบอ่ะ
เริ่มมาแล้วนะ เริ่มมาแล้วนะ
นี่มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
โอ้มันมาแล้ว มันมาแล้ว ทันหรือเปล่า จะเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันเป็นสีน้ำตาลน่ะ
เป็นไหมอาอุ่นเป็นไหม
ทำไมมันเป็นสีน้ำตาลนะทุกคน อ้าว
ทำไมมันไปอยู่ด้านนอกหมดล่ะ
Oh no!
ทำกี่ครั้งกี่ครั้งแม่เจี๊ยบก็ไม่เคยจะทำได้เลยนะคะ <laughs>
อ่ะ น้ำนานทำให้
ทำไมมันไปอยู่ด้านข้างอีกล่ะ
อุ้ย
ฮะ
อุ้ย
มาแล้ว
คุณแม่ คุณแม่มันจะเกินไป
โอ๊ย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 
มันจะเกินไป
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ้โหโอ้โห
<laughs>
ไหนนะเนี่ยมันหายไปไหนหมด
Oh no! มันอยู่ขอบขอบ
ไม่มีหมดค่ะหมดหมด <laughs> สงสัยจะเป็นแม่ค้าขายสายไหมไม่ได้ซะแล้วนะคะ หมุนไม่เป็น ทำกินเองได้ ก็พอได้อยู่นะคะ
อืม
ยังมีอีกยังมีอีกหมุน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 ไป
ทำไมถามมันได้เยอะอ่ะ
เอาหมุนข้างบนเออหมุนข้างบน หมุนข้างบนไปเรื่อยๆ หมุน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  หมุนไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆทำไมมันได้เยอะอะสามเม็ด
โอ้
ขั้นตอนนี้นะคะเราจะทำจากเอ่อ
โห ติดขอบขอบ
ขอบขอบที่มันติดอยู่ขอบขอบอะค่ะเราทำมาจากตรงนั้นนะคะ หมดแล้วหรือเปล่า
โหใหญ่มาก
นี่นะคะ สำเร็จหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย นี่นะคะ น้ำตาลมันก็จะติดขอบขอบใช่ไหมเราก็แคะออกมา แคะออกมาแล้วก็เราก็จะใส่เข้าไป ในเครื่อง ใหม่ นะคะ นี่ แบบนี้ เราก็จะใส่เข้าไป ไปทำใหม่
นี่อันใหญ่
เดี๋ยวมาดูน้องมะนาวทำว่าจะใหญ่เหมือนที่แม่เจี๊ยบทำหรือเปล่าคะ จะให้น้องมะนาวทำนะคะดูว่าน้องมะนาวจะม้วน สายไหมได้ใหญ่เหมือนของแม่เจี๊ยบหรือเปล่านะหรือว่าจะไปติดขอบหมดดูท่าแล้ว ไม่ หมุนเลยหมุนเลยไม่ต้องไปกวาดหมุนมันจะขึ้นไปเอง ไม่สำเร็จนะคะน้องมะนาวม้วนไม่เป็น มันจะติดขอบนะคะถ้าเราหมุนไม่เป็นอ่ะ มันจะติดขอบหมดแล้วเนี่ย
สงสารน้องมะนาวไม่น่ารัก
เห็นไหมมันจะติดขอบถ้าเราหมุนไม่เป็นมันจะติด เราต้องหมุน นี่นะคะสายไหมของพวกเรา หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มือสมัครเล่น รอบใหม่ขอแก้ตัวนะคะ
อี พีสอง
จะทำให้ได้ ดีกว่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้
เดี๋ยวทำ อีพี สอง
ขอลาขอลาไปก่อนนะคะคลิปนี้ น้องมะนาว ลาเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไร ขอตัวไปกินก่อนค่ะ
บ๊ายบาย